Pimdalha Pachom นี่ค่ะเพื่อนๆ
สวัสดีค่ะ วันนี้เธอมาทำอะไรคะพิมพ์ดารา
วันนี้มาโรงพยาบาล
มาโรงพยาบาลทำไมคะ
ถามแม่ค่ะ
อ้าว แม่ถามหนูอะค่ะ
ถามแม่สิคะแม่อยู่ในห้องน้ำไปเพื่อนๆเดินไปถามแม่ในห้องน้ำสิคะ
เดี๋ยวจะอ่ะวันนี้ วันนี้คุณหมอนัดน้องเกลมาดูอาการใช่ไหมว่าแขนน้องเกลเป็นไงบ้าง แล้วเป็นยังไงบ้างเนี่ยตอนนี้ยกแขนได้ยัง เข้าเฝือกมาสองอาทิตย์แล้ว ยกได้แล้วเหรอ
แล้วก็แม่คะ
คะ
ตัดคลิปตัดคลิปตอนที่ไปโรงพยาบาลที่น้องเกลมาหาหมอครั้งแรกแรกได้หรือยังคะ
เดี๋ยวทำค่ะ แล้วยังไงคะเนี่ย แล้ววันนี้คิดว่าหมอจะให้ถอดเฝือกไหมคะ
ไม่
ไม่เหรอ
ไม่รู้
อยากถอดไหมคะ
ไม่อยาก
ทำไมอ่ะ
จะให้พ่ออุ้ม
ว้ายให้พ่ออุ้มได้ไง ฮะ พ่อเมื่อย
แล้ววัน นี้นะคะมีแม่น้องเกลแล้วก็ยายแดงค่ะ
ค่ะ ต้องบังคับให้ยายแดงมาใช่ไหมคะ
แล้ว แล้วก็ย่าสุดานะคะย่าสุดานั่งดูทีวีตรงนั้นนั่นไงค่ะไม่ได้มา
ยา แหมยาสุดาไม่ได้มา อ่ะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะว่าวันนี้ น้องเกลจะได้ถอดเฝือกหรือเปล่านะ จะได้ถอดเฝือกเร็วกว่ากำหนดหรือเปล่า แต่น้องเกลไม่อยากถอด ใช่ไหม
ค่ะ
วาย ไหนเล่าให้ฟังดิตะกี้ไปเอ็กซเรย์คุณหมอให้วางแขนยังไง
อย่างนี้
อย่างนี้ แล้วยังไงอีก
อย่างนี้
อย่างนี้ อ่า ใช่ เพราะตะกี้ตอนที่เอ็กซเรย์แม่ไม่ได้ถ่ายไว้เนาะ เกรงใจเขา เนาะ แล้วเจ็บปะ ตะกี้เจ็บไหม
ไม่เจ็บค่ะ
เหรอ เครื่องเอ็กซเรย์สีอะไรคะ สีอะไรคะ
สงสัยไหมคะว่าแม่หายไปไหนอยู่นี่ไง
<laughs> เดี๋ยว แล้วเครื่องเอ็กซเรย์สีอะไรคะ
สีขาว
สีขาว แล้วเขาทำยังไงต่อ พอวางแขนแล้วเขาทำไงต่อคะ
วางแขนแล้วก็เครื่องเอ็กซเรย์เลื่อน
อ่า แล้วยังไงต่อ แล้วเขาทำให้น้องเกลทำอะไรอีก แล้วเขาทำยังไงกันอะ
ไม่บอกต่อเลย
<laughs> แล้วเขาก็ถ่ายรูปใช่ไหมคะ เขาถ่ายรูปจากคอมพิวเตอร์ใช่ไหม มีแสงแวบๆมาใช่ป่ะคะ
ค่ะ
อ่า แล้วเจ็บไหม เอ็กซเรย์เจ็บไหม
ไม่เจ็บ
ไม่เจ็บเลยใช่ไหมคะ
แม่อยู่หลังกล้อง
อ่า แล้วกลัวไหมคะ กลัวไหม
ไม่กลัว
ไม่กลัวเลย โอเค แล้วเดี๋ยวเราไปเข้าพบคุณ
สัง สังเกตไหมคะว่าแม่หายไปไหนแม่อยู่หลังกล้องนี่คะ
แล้วเดี๋ยว เดี๋ยวคุณหมอจะเรียกแล้ว เดี๋ยวเราไปลุ้นกันสิว่าวันนี้น้องเกลจะ คุณหมอจะว่าไงบ้าง จะได้ถอดเฝือกเมื่อไหร่ หรือว่าได้ถอดเฝือกวันนี้เลยหรือเปล่านะ เนาะ ไหนตอนนี้ยกแขนไหวไหม โอ้โห น้องเกลจอมวุ่นวาย
อะไรคะ
ทำอะไรคะ ไหนตะกี้คุณหมอบอกว่าอะไรไหนเล่าให้แม่ฟังซิ
แม่เล่า
ไหนเล่าให้เพื่อนๆฟังซิ
แม่เล่าดิคะ
ฮะ ไม่เอาเพื่อนไหนเล่าให้เพื่อนๆฟังดิว่าตะกี้คุณหมอบอกว่าอะไรน้องเกลต้องใส่เฝือกต่อเปล่า ใช่ไหม
ค่ะ
ใส่ต่ออีกกี่วัน
แต่ กี่วันได้
บอกว่าหนึ่งอะไร
หนึ่งวัน
หนึ่งวันแล้วอะไรอีกหนึ่งสัปดาห์เอาเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเรามาถอดเฝือกกันนะ โอเคไหมคะจิ๋ว
จะจับเรียกค่ะ
ฮะ เจอสาวจอมยุ่งโอเค
ไม่ใช่ น้องเกลจะไม่ยุ่ง
<laughs> อ๋อ เรามากันใหม่นะ อีกเจ็ดวัน ได้ตัดเฝือกสักทีอ่า